สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อคลุมคาร์ดิแกนนะคะ เป็นงานญี่ปุ่น งาน USA ล็อต IT นะคะ 45 โล ราคา 4,000 บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 200 ถึง 250 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 16 บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนนะคะลูกค้าค่ะเป็นเนื้อผ้าคาร์ดิแกน
ค่ะ
เป็นผ้าที่วัยรุ่นใส่ค่ะพี่นางค่ะกลุ่มนักศึกษานะคะกลุ่มทำงานสาว
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ออฟฟิศสาวราชการค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้หมด
จ้า ใช่ค่ะ
ใส่เป็นคลุมเนาะ
ใช่แล
เป็นแฟ้ชั่น
ว ได้หลากหลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เรียกได้ว่าใส่ได้ทุกวัย ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกวัยของผู้หญิงเรานะคะ ลูกค้าจ๋าใส่แบบเรียบร้อยก็ดี ใส่แบบคลุมก็ได้ ลูกค้าจ๋าใส่แบบแฟชั่นก็มีมา ลูกค้าจ๋าเหมาะทุกวัยเลยนะคะ ลูกค้าจ๋านักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นนะคะ กลุ่มทำงานนะคะ ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะต้นทุน 16 บาทค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถไปทำราคาต่อได้
ค่ะ ได้ค่ะ
เน้นไปเร็วไปไวค่ะ3ตัวร้อยค่ะลูกค้าจ๋า2ตัวร้อยนะคะตัวละ80ตัวละ 100นะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ขุมแล้วแต่ตลาดนะคะ
ค่ะ จ้า ค่ะ ได้ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเหมาะมาก ลูกค้าจ๋ากับช่วงอากาศแบบนี้ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเข้าหน้าฝนแล้ว ลูกค้าจ๋าอากาศเย็นๆนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่คลุมได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือจะใส่คลุมทำงานในออฟฟิศก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าคลุมทับกับเสื้อนักศึกษาชุดนักเรียนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะ 4,000 บาทเท่านั้น 4,000 บาทเท่านั้นซื้อเยอะลดเยอะซื้อ 5 กระสอบมีส่วนลดด้วย
ค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกกับทางบัคด้วยแต่ลูกค้าค่ะซื้อ
ค่ะ
5 กระสอบแล้วเพิ่มมาอีกนิด
จ้ะ
เพิ่มไปอีกนิดดันไปอีกหน่อยค่ะลูกค้าจ๋าเพิ่มไปอีก
ค่ะ
5 กระสอบเป็น 10 กระสอบ 10 กระสอบเรามีเซ็ตราคาส่งให้ด้วยเน้นย้ำนะคะราคาส่งเราลดทุกลูกลูกค้าคะราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกไปเลยแล้วราคาลดคือจุใจมากนะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะราคาส่งนะสามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจเนาะโทรได้ทุกเบอร์เลยหรือว่าจะ
ค่ะ
add ไลน์ก็ได้นะคะ
ได้ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะ ลูกค้าจ๋าตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถ add ไลน์ได้นะคะ ลูกค้าจ๋า inbox เข้ามาได้ ลูกค้าจ๋าหรือนะคะ ลูกค้าที่แบบว่าอยากเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก็ได้นะคะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะไม่มีวันหยุดเลยวันนักขัตฤกษ์อะไรก็เข้ามาได้
ค่ะ ไม่หยุด
นะคะวันเสาร์อาทิตย์ก็เข้ามาได้
ไม่หยุด
บางทีลูกค้าทำงานจันทร์ถึงศุกร์อยู่เสาร์อาทิตย์สามารถเข้ามาได้นะคะตั้งแต่9โมงเช้าปิด5โมงเย็นอย่างที่พี่นางแจ้งนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
สามารถเข้ามาดูได้เข้ามาชมตัวอย่างได้แต่ว่าน้ำแจ้งนิดนึงสำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่จะเข้ามาชมตัวอย่างแบบระบุเจาะจงตัวสินค้า
ค่ะ อ่ะ
อ่ะอย่างสมมุติว่าพี่นางจะเข้ามาดู ตัวเสื้อยืดผู้ชายนะคะราคาค่ะหรือว่าเป็นยืดขาวยืดดำอะไรประมาณนี้ลูกค้าสามารถแจ้งกับพนักงานขายก่อนได้ว่า
ค่ะ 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 ได
พี่จะเข้าไปดูตัวอย่างตัวนี้มีตัวอย่างให้พี่ดูไหมนะคะลูกค้าขาสามารถสอบถามเข้ามาก่อนได้เพราะว่าบางทีลูกค้ามาอาจจะเสียเที่ยวนิดนึงอาจจะไม่มีตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะคะแต่ถ้าสมมติว่า
้
ลูกค้าอยากเข้ามาดูภาพรวมๆอยากเข้ามาดูตัวอย่างว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างนะคะมีขายประมาณไหนบริษัทอยู่ที่ไหนสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหรือสั้นๆง่ายๆได้ใจความเช็คสินค้าที่ลูกค้าอยากได้ก่อนเข้าก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าเพื่อความชัวร์นะคะลูกค้าจ๋าว่ามีหรือไม่มีนะคะลูกค้าจ๋าเพราะสินค้าบางรายการอาจหมดนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าภาพโดยรวมนะคะสินค้าตัวอย่างโดยรวมคือลูกค้าสามารถเข้ามาดูเบื้องต้นได้นะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะหรือว่าจะเข้ามาดูตัวนี้ก็ได้เป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนค่ะลูกค้าค่ะเป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนนะคะตัวนี้
ได้ค่ะ จ้า ค่ะ
4,000 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
คุ้มมากต้นทุนประมาณ 15-16 บาทซื้อเยอะต้นทุนลงไปอีกค่ะหรือว่าจะซื้อเซ็ตราคาส่งก็ได้ต้นทุนยิ่งลงไปอีกนะคะลูกค้าค่ะคือสุดคุ้มอ่ะเอาจริงๆนะซื้อเซ็ต10
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
กระสอบนี้ต้นทุนน่าจะเหลือประมาณ
จ้ะ
12-13 บาทไหม
ประมาณนั้น
10 บาทประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะประมาณนี้นะคะคือคุ้มจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าจำนวนตัวแต่ละกระสอบอาจได้ไม่เท่ากันนะคะลูกค้าจ๋าให้เน้นที่น้ำหนัก45โลนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนเราประมาณการที่16บาทลูกค้าจ๋าของเราเป็นมือสองคัดเกรด A นะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างโดยประมาณการ 5-15% ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะกระดุมแตกหักอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะหมวดนี้เป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนเป็นเนื้อผ้าคาร์ดิแกนเป็นเนื้อผ้าไม่หนาเป็นเนื้อผ้า
ค่ะ
บางๆนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับใส่คลุมนะคะกันลมกันแดดนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าถ้าจะกันหนาวก็อาจจะกันอากาศเย็นๆบ้าง
ค่ะ ได้
จากแอร์บ้างอะไรบ้างหรืออากาศเย็นนิดๆหน่อยๆสามารถกันได้นะคะลูกค้าค่ะ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่กันแดดเนาะก็ได้นะคะนักเรียนนักศึกษานะคะใส่แบบนี้เหมือนกันชอบใส่แบบนี้ค่ะและเน้นเป็นซิปหน้าลูกค้าจ๋าไม่ใช่ซิปหน้าเขาเรียกอะไรนะ
ได้ค่ะ กระดุม
กระดุมข้างหน้านะคะลูกค้าจะเป็นกระดุมหน้าเป็นซิปหน้านะคะส่วนใหญ่จะเป็น
ค่ะ
เสื้อคลุมนะคะเป็นเสื้อคลุมนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอันแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ F ได้อยากลุ้นเองอยากเปิดเองค่ะเรามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งนะคะลูกค้าจ๋า45โลราคา 4,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋า ต้นทุนต่อตัวประมาณการ16 บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะสุดคุ้มจริงๆอ่ะ
คุ้มค่ะ
อย่างที่เราบอกเนาะลูกค้าไปขายไปถึงนี่เทตัดขายได้เลยลูกค้าค่ะ 3ตัวร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
2 ตัวร้อยนะคะแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดหรือว่าถ้าใครอยากอัพราคาลูกค้าจ๋าไปซักเอาไปรีดนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถทำราคาได้ขายออนไลน์
ได้เลย
ขายออนไลน์ก็ได้นะคะลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งทุกวันนี้ลูกค้าจ๋าช่องทางออนไลน์เยอะมากลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่เนาะ คนทั่วไปหรือว่าลูกค้าทั่วไปเขาจะเข้าไปดูใน TikTok นะคะลูกค้าจ๋า
อ้าวช่วงนี้เยอะนะ
แล้วก็มีแบบว่ามีให้ส่งฟรีด้วยลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าอาจจะขายตลาดนัดอยู่แล้วนะคะเปิดร้านอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋า อีกช่องทางค่ะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าช่องทาง Shopee
ค่ะ
Lazada ก็ได้ยิ่งช่วงนี้โอ้โห
ค่ะ
Shopee กับ Lazada ที่เขาแข่งกันนะเขาแข่งกันอะไรนะแจกโค้ดส่งฟรีแจกโค้ดส่วนลดนะคะลูกค้าจ๋าช่วงนี้เขาแข่งกันอยู่นะคะลูกค้าคะสามารถเข้าไปเก็บโค้ดก็ได้นะคะหรือว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่คนที่จะสั่งของทาง
ค่ะ จ้ะ อ่ะ ค่ะ เก็บโค้ด
Shopee Lazada ส่วนใหญ่จะมีโค้ดส่งฟรีนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถเข้าไปขายในนั้นได้นะคะลูกค้าคะเข้าไปขายในนั้นได้ช่วงนี้ก็ยิ่งมาแรงด้วย
ค่ะ
ทั้ง TikTok ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada นะคะลูกค้าจ๋าช่วงนี้3ช่องทางนี้คือมาแรงมากเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
มาแรงมากนะคะสำหรับใครอยากขายออนไลน์นะคะ
เรียก ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเพิ่มช่องทางนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าอาจจะขายตลาดนัดอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นช่วงนี้อาจจะเป็นหน้าฝนหรือเปล่าบางพื้นที่ฝนตกน้ำท่วมนะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้ออกตลาดเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าจ๋าเราก็ต้องมีช่องทางออนไลน์เพิ่มนะคะลูกค้าจ๋าเป็นอีกช่องทางที่แนะนำนะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนค่ะสำหรับคุณผู้หญิงค่ะลูกค้าจ๋า45 โล 4,000 บาทเป็นแฟชั่นคละแบบอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะเน้นเป็นเสื้อคลุมนะคะเป็นแขนยาวนะคะเป็นกระดุมหน้านะคะลูกค้าขาใส่คลุมใส่สบายนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เราชอบต้นทุนมากอ่ะ16 บาทอ่ะพี่นาง
ค่ะ
ต้นทุน16 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนหลักสิบเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะคือแบบเนี้ยสวยๆแบบนี้ขาย80ได้เลยนะ
จ้ะ ได้เลยค่ะ
80 100ได้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดถ้าลูกค้าเอาไปลูกค้าก็คัดแยกก็ได้
ได้ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ
แบบที่ว่าสีพื้นๆเรียบๆก็อาจจะขายอีกราคาหนึ่ง
ค่ะ
แบบมีลูกมงลูกไม้มีเพชรติดลวดลายก็อาจจะขายอีกราคาหนึ่งนะคะ
ค่ะใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นในหนึ่งกระสอบนะคะลูกค้าสามารถคัดแยกทำราคาได้เลยลูกค้าจ๋าแต่ชอบที่ต้นทุน16 บาทคือ16 บาทลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้ลูกค้าอาจจะขายตัวละ50ตัวละ80ลูกค้าจ๋า2ตัวร้อยก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือนะคะลูกค้าจ๋าสามารถคัดแยกนะคะทำราคาได้มากกว่านี้นะคะ
ใช่ค่ะแนะนำเลยนะคะเคยขายอยู่แล้วก็ได้ไม่เคยขายก็ได้นะคะใครอยากขายใหม่อยากเริ่มขายใหม่ก็ได้สามารถขายได้เหมือนกัน
ค่ะ
ยิ่งเป็นหมวดนี้ขายง่ายค่ะลูกค้าค่ะเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะมีนะอย่างเราเองเวลาเรานั่งทำงานอยู่บนออฟฟิศนี่เราก็ใส่นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าอากาศแอร์จะเย็นๆนิดนึงนะคะเราก็จะใส่เป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือนักเรียนนักศึกษาเนาะ
ก็ได้
อยู่ในห้องเรียนอากาศเย็นๆนะคะลูกค้าค่ะยิ่งตลาดกลุ่มนักเรียนนักศึกษายิ่งขายดีนะคะลูกค้าจ๋าหมวด่นี้นะ
จ้ะ ใช ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาสาวออฟฟิศเนาะจะขายดีนะคะลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้
อ่ะ ใช่เพราะว่าจะใส่คลุมนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เรื่องไซส์นะคะเรื่องไซส์มีค้ามาอยู่ประมาณไซส์
ใช่ค่ะ
S ไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋า L อ่ะมีติดมาบ้างหลักๆจะอยู่ประมาณไซส์ M โทนสีสันมีมาคละค่ะลูกค้าจ๋ามีมาคละโทนสีสันนะคะลวดลายมีมาคละเลยนะคะลูกค้าจ๋าสีแบบว่าสดใสนะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าจะเน้นสีเรียบๆนะคะก็มีมาเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะเราก็ประมาณการคร่าวๆนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นงาน USA ล็อต IT ค่ะ 45 โล ราคา 4,000 บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 200 ถึง 250 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 16 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง Line Facebook นะคะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะพอติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ